สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องที่ไปสู่การสู่งานในต่างประเทศ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสู่คนครับ มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าทางช่องวารินพาแซบ channel พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูหมึกหมึกพี่น้อง ได้หนวดหมึกมาใหญ่ๆพี่น้องหนวดใหญ่ๆหนวดหมึก กับน้ำจิ้มสูตรตำเองพี่น้อง เปรี้ยวหวาน ผักกับผักแกล้มแนวหาง่ายบักถั่วบักช่วงนี้ครับ หาง่ายสลัดแหน่บักเขือนำผักชีแหน่ เอาพี่น้อง ก่อนสิลงมือก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ก่อนสิลงมือพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือวาจาอันใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่ผู้สู่คน เอามามาพี่น้อง อยู่ทางอีสานโดนหลายมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้อวยลงทางทะเลจักหน่อย มามาพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างแซ่บๆนำผม เอากรรไกรนั่นก่อนพี่น้องทรงหยาบๆจักหน่อยบ่แม่นเจอของเฒ่าบ่คือจั่งใดพี่น้องฉีกได้บ่พี่น้องลองเบิ่งกันนะโอ้ฉีกได้อยู่พี่น้องฉีกได้อยู่มาพี่น้องมา คือเก่าคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คนโอ้เข้าท่าพี่น้องน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆจ้ะล่ะเอาบรรยากาศตรงไร่ตรงนาพี่น้องยามมื้อแลงลมวีวีคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้องอืมอืม เจ้าเจ้าพี่น้อง ฝนสิมาแล้ว ส่งคือซุมื้อพี่น้องแต่ว่าหางบ่ตกจักเที่ย กรุบๆเลยพี่น้อง เข้าไปยังกับน้ำจิ้ม คักๆพี่น้อง พริกทำงานแล้วพี่น้อง พริกเริ่มเดินแล้ว อืม อืม โอ้ กึบกึบพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง แนวได้เองนี่ หนีบจนกรรไกรพังด้วย เอาพี่น้องก็เอาเป็นว่า หมดพี่น้อง หนวดปลาหมึกจำบักใหญ่ ผักกับผักแกล้มยังบักถั่วหน่อยหนึ่งพี่น้อง ครบรสคือเก่าเทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ดีอย่างเดียว แต่บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเพราะว่าลมอากาศคือฝนสิตก แซ่บบ่แซ่บหนีบจนกรรไกรหักพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องอีกคลิปนี้ผมก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงเขียวๆงามๆกับอากาศลมว่อยๆพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ